สวัสดีค่ะน้องอินดูค่ะวันนี้จะมา ทำโดนัทจิ๋วนะคะ ไปเริ่มกันเลย มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะไข่ไก่เบอร์สองห้าฟองค่ะต่อไปนมข้นจืดค่ะตาล สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ผงฟูหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะแป้งเค้กสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะเกลือครึ่งช้อนโต๊ะค่ะวานิลาช้อนชาค่ะน้ำมันหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมค่ะอันนี้เป็นลูกเกดกับอัลมอนด์นะคะต่อไปจะเป็นขั้นตอนผสมนะคะ
โอ้
ว้าว ไม่มี
ที่ใส่ตะแกรงนะคะ จะได้ร่อน
ผงผงฟูค่ะ เกลือค่ะ
ครบยังคะ
ต่อไปนมข้นจืดค่ะ
ใส่เลยค่ะ
ต่อไปน้ำบัตเตอร์ค่ะ
กลิ่นวานิลาค่ะ บัตเตอร์
กลิ่นวานิลาค่ะ อันนี้น่าจะเหนียวมากๆเลย
หมดยังเอาช้อนมา อะ
ตีให้แป้งมันเนียนๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วค่ะแป้งโดนัทจิ๋ว เดี๋ยวเราไปทำกันเลย
ขั้นตอนนี้จะเป็นการวอร์มเตานะคะ เด็กๆควรที่จะให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ ห้ามทำเองโดยเด็ดขาดเลย เปิดเตาวอร์มเตาประมาณ ห้า นาทีนะคะ แล้วก็เราก็จะเทส่วนผสมและหยอดโดนัทลงพิมพ์ค่ะ หยอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดเตาไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ ขนมก็จะนุ่มและฟูขึ้นมาทันทีค่ะ อ่า แม่ช่วยอีกนิด ว้าว ฟูแล้วนะคะ สูตรนี้นะคะจะทำได้ประมาณ ห้าสิบ ชิ้นนะคะ เราก็จะอบและทำวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าขนมจะสุกและก็เสร็จทั้งหมดเลย
เสร็จแล้วค่ะ
อะไรสิคะ
โดนัทค่ะ
อร่อยไหมคะ มีหน้าอะไรบ้างเนี่ย
ลูกเกด เปล่า แล้วก็ลูกเกด และมีอัลมอนด์
ค่ะ
Wow.
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ฝีมือใคร ฝีมือใครคะ จริงๆเหรอมันอร่อยจริงเหรอ
ก็หวาน บ๊ายบายค่ะ หนูจะลาแล้วนะคะ บ๊ายค่ะ ไปนะคะ สวัสดีค่ะ
อร่อยไหม
บ๊ายบายค่ะ ต่อไป หนูจะทำขนมอะไร ขนมอะไร ตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย